เสียชื่อไปเต็มๆเลยนะครับสำหรับสมาชิกวุฒิสภาหมายเลขศูนย์สองหก มีรถเบนซ์สีดำคันหนึ่งนะครับไปจอดอยู่ที่ข้างถนนก่อนถึงทางเข้าฉุกเฉินของโรงพยาบาลรามาธิบดี คนที่เขามาโพสต์เนี่ยบอกว่าสังเกตจากรถเบนซ์คันดังกล่าวเลยนะครับติดสติ๊กเกอร์เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของสมาชิกวุฒิสภา เพราะล่าสุดเนี่ยคุณเจตศิระธารานนท์เนี่ยนะครับได้ออกมา ชี้แจงแล้วนะครับว่าตนเนี่ยไป ใช้บริการที่โรงพยาบาลเนี่ยจริง แล้วคนขับรถเนี่ยนะครับกำลังจะมารับ เบื้องต้นได้ทำการตำหนิไปแล้วว่าทำแบบนี้ไม่ถูกต้องถือว่าเป็นการผิดกฎจราจรถือว่าสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนด้วย งานนี้ต้องบอกว่าเสียชื่อไปเต็มๆเลยนะครับสำหรับสมาชิกวุฒิสภาหมายเลขศูนย์สองหกนั่นก็คือคุณเจตศิระธารานนท์นะครับถือว่าเป็นสวชื่อดังคนหนึ่งเลยนะครับคุณเจตศิระธารานนท์นะครับหลังจากที่ในโลก ทวิตเตอร์ นะครับมีการแฉ ว่ามีรถเบนซ์สีดำคันหนึ่งนะครับไปจอดอยู่ที่ข้างถนนก่อนถึงทางเข้าฉุกเฉินของโรงพยาบาลรามาธิบดี แล้วก็ทำให้รถเนี่ยนะครับติดยาวเหยียดกันเลยทีเดียวนะครับคนที่เขามาโพสต์เนี่ยบอกว่าสังเกตจากรถเบนซ์คันดังกล่าวเนี่ยนะครับติดสติ๊กเกอร์เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของสมาชิกวุฒิสภามีเลขศูนย์สองหกติดอยู่แล้วก็มีคนนั่ง อยู่ในรถด้วยนะครับ และแล้วสิ่งที่สังคมตั้งคำถามว่าเอ๊ะมันจะเป็นรถของสวมาจอดเกะกะผิดกฎจราจรในเส้นขาวแดงเนี่ยนะครับ จะเป็นสวจริงหรือไม่สุดท้ายเป็นเรื่องจริงนะฮะคุณผู้ชมครับ เป็นเรื่องจริงเพราะล่าสุดเนี่ยคุณเจตศิระธารานนท์เนี่ยนะครับได้ออกมา ชี้แจงแล้วนะครับว่าตนเนี่ยไปใช้บริการที่โรงพยาบาลเนี่ยจริง แล้วคนขับรถเนี่ยนะครับกำลังจะมารับ เบื้องต้นได้ทำการตำหนิไปแล้วว่าทำแบบนี้ไม่ถูกต้องถือว่าเป็นการผิดกฎจราจรถือว่าสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนด้วยใช้คำว่าตำหนิไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ก็แน่นอนแหละครับอาจจะมองว่าเป็นความผิดหรือความมักง่ายของคนขับรถแต่ มันปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นรถของบุคคลซึ่งเป็นระดับสวควรจะมีการกำชับเน้นย้ำลูกน้องหรือว่าคนขับรถให้ดีกว่านี้กลายเป็นเรื่องที่สังคมวิพากษ์วิจารณ์เหมือนจะเป็นเรื่องเล็กแต่กับระดับวุฒิสภาของประเทศไทยซึ่งเป็นสภาสูงซึ่งคสชซึ่ง มีตัวแทนจากคสชเนี่ยนะครับไปคัดเลือก โดยบอกว่าเป็นบุคคลที่มี วุฒิภาวะสูงมีคุณวุฒิสูงมีวัยวุฒิสูงเนี่ยนะครับกลับมาเกิดเรื่องนี้ ขึ้นกับตัวเองถือว่าเป็นเรื่องที่ ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันเต็มๆเลยนะฮะคุณผู้ชมครับ